สวัสดีครับอยู่
<laughs> แกเธอ
<laughs> อยู่กายเธอครับอยู่ช่องอะไร
ช่องไหน
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคครับจะมาเล่นเกมไอ้
ช่องอ่ะ
นักเตะแข้งสายฟ้านะครับ เดี๋ยว ไปกดเลือกตอนไหนวะ <laughs> วันนี้จะ มาเจอคอนเทนต์อะไรครับวันนี้คุณบ๊อบเอ้ยคุณกายครับคุณกาย โอ้ย ทีมอะไรวะน่ะต้องเจอนี่หน่อยนี่ เหมือนกันหน่อยจะได้เหมือนกันไงจะได้เหมือนกัน
เท่ากันนะ
โอเค ไปจัดทีมเลยฮะผมไม่ต้องจัดหรอกผมเอาทีมนี้แหละ ผมเอาทีมนี้แหละ เอาพร้อมกันด้วย มา คุณบ๊อบด่านไหน
ไปเลยครับด้านนี้เลย
ซุมดีกว่าซุม
สูเอาเถอะ
โอเคครับผมได้เคลียร์ก่อนครับมา อันนี้คอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้ครับคิดไม่ออกครับเอาแบบเอา นี่คุณบ๊อบมาดิ อย่า เฮ้ยเปลี่ยนตัวไงวะไม่ได้เล่นนานอะ ตัวเล่นแต่อุลตร้าแมน ลงแต่อุลตร้าแมนเนี่ย เฮ้ย วะ ติดนี่ฮิโรโตะ เฮ้ย มา เฮ้ยเกือบบ๊อบเกือบ มา
เกือบแล้วล่ะเกือบแล้วล่ะ
เกือบแล้ว โอ้โหสะดุด ดูดิสะดุด
สะดุดเลยอะ
กูเปิดภาพสุดเลยเนี่ย โอ้โหขั้น 3ครับ
จริง จริง
อันนี้ท่าอะไรวะกำแพงไร้ขอบเขตอ่ะ
เออเออ
โอ้โหท่านี้โคตรเหนียวอ่ะท่านี้โคตรเหนียวอ่ะ เออ ไม่นะ ท่านี้เหนียวจัดๆบอกเลย
อืม
เฮ้ยปล่อยให้ยิงบ้างดิ อันนี้ถ้าภาษามันมีท่ายิงเปล่าวะอ้าว เพื่อนเคยเจอจักรพรรดิเอ็กเปล่าอย่า เดี๋ยวโชว์แพนกวินจักรพรรดิเอ็กให้ดูน้อง มา จอไว้ แต่โกเอกท่านี้มึงโคตร safe อะเพื่อนบอกเลยท่านี้มึง safe จริงอะ
ท่านนี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่มั้ง
ท่านี้น่าจะแรงอะแพนกวินที่1อะแต่ถ้ากันมึงอะเนี่ยถ้ากันเวล3มึงอะโคตร safe อะ
อ๋อ
เอามึงเอาขั้น2เลยเหรอ
สอง
<laughs> ริวสมัสเซอร์ มา โอ้ดูครับจะรับอยู่ไหมไม่อยู่ <laughs> ขั้น2เอาไม่อยู่ครับ แรงเหมือนกันนะนำเริ่ม 1-0ครับโอ้โห
อ่า ไม่สุดเลย
นำ1-0แล้วครับ
ไม่ว่าแต่มันไม่แรงอะ
อันนี้ชื่อซาคุมะ เรียกว่าอะไรล่ะ
ก็ตัวไหนอะ
<laughs> ก็ตรงไหนวะ จำไม่ได้หรอเพื่อน
เออ
มา โอ้ย ล็อก เดี๋ยวเจอท่าประสานมา3คนเลยโอ้ไม่ได้วะ อัคคีคงสว่างนะ มาครับ นี่ เข้าไม่เข้าลูกนี้ อ้าว <laughs> ลูกสองไงนี่ลูกสองไงโดนลูกสองแล้ว เรียบร้อยโอ้โห
ศูนย์ไปแล้ว
2-0เรียบร้อยฮะ2-0ไปแล้ว ชิล ชิวๆครับมา ต่อ
ก็ตั้งไหนวะ
กดตรงไหนกดตรงไหนวะ นี่เสียบเสียบเสียบ ไอ้ปล่อยให้ยิงบ้างดิอยากให้ยิงบ้างวะ ปล่อยยิงเลย ตัวนี้มันมีท่ายิงเหรอเพื่อน
นี่ไง
เอ้า <laughs> เฮียไม่ต้องใช้ทำให้ตายยิงเข้าเลย อะไรครับเนี่ยเอ้ยดูดิ
ส่งอ่ะ
เอ้ย
ส่งดูไปเด้อ
ดูดิเฮียเจ้า
มันนี่ไม่ใช่ว่าตายมงอ่ะ
เอ้ยไม่ต้องใช้ทำให้ตายยิงประตูเข้าเลยเอ้า โอ้โหจบแล้ว
<laughs> ไปแล้ว
ให้ตายเถอะมา นี่มาดู พายุระเบิดเพลิงใช่ป่ะไม่ใช่ พยัคฆ์ คำรนใช่ป่ะไม่ใช่ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เหรอ
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห3-1ครับ เรียบร้อยฮะไอตัวไอจะบอกนะไอตัวที่มันมีอะไรสีฟ้าด้านล่างแปลว่ามันยิงได้โอ้ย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  เอนโดมารับสิ เฮ้ยมันเอาทาจิมุไคมาวะ นี่เพื่อนเดี๋ยวจัดให้ดู มาล็อกฟูบุคิไปไหนวะ เฮ้ยหาฟูบุคิไม่เจอโอ้โห ชิบหายละ ชิบหายละ กดผิดไอ้เหี้ย โอ้โห
โอ้
มึงเล่นยิงขนาดนั้นเลย
ย เออ
คาเซมารุเออไม่โอ้โหมึงเล่นยิง
อุชะ กูไม่กดค้างว่ามันกดค้างไม่ได้
เออมึงต้องกดค้างไงกดค้างมันจะชาร์จ มาซาคุมะ เพนกวินจักรพรรดิที่หนึ่งลุยต่อฮะ โคตรแรงอะบอกเลย อ้าว เฮ้ย ที่หนึ่งกูไม่เห็นมาวะเพื่อน เพนกวินที่หนึ่งกูไม่มาโอ้โหเอาติด อ้าว เออมาฮิโรโตะ เคยเจอเปล่า เออมึงก็เจอไปเมื่อกี้นี่หว่าแต่กำแพงมึงเอ้ยเกือบ มา อะไรวะ เวหาฟาดพิภพ
โอ
สะดุดอีกแล้วไอ้เหี้ยใช้ท่านี้ปุ๊บสะดุดอีกแล้ว
้
เปิดภาพสุดเงี้ย เฮ้ยมีท่าว่ะ เฮ้ยเอาท่าสองจริงอ่ะ <laughs> มึงไม่ใช่ท่าสามอ่ะ ยิงมึงรับไม่ทันมันยิงเหนื่อยนะเอ้ยมันยิงเหนื่อยอะ
อืม
มันยิงจะใช้ท่าไม่ได้ใช่ไหมมันยิงลดใช่ไหมเหลือ14แล้วทีพีอ่ะ 4-1แล้วนะเพื่อน 4-1แล้วนะ มา อ่ะปล่อยให้ยิงบ้างดีกว่า ปึ๊บมา เดี๋ยวหาคนก่อนไอคิโดเอ้ากุนจิ ท่าสองพอ อ่ะใช้ท่าสองพอ มา พายุระเบิดเพลิงใช่ไหม นี่เห็นไหม <laughs> กูใช้แค่ท่าสองนะเนี่ย ถ้าใช้แบบท่าสามก็เข้าแล้วเมื่อกี้ อันนี้ก็เข้าเหมือนกันที่ว่า โอ้โหบ๊อบครึ่งแรกโดนไป5-1โอ้โหฟอร์มตกนะเราเนี่ย เราฟอร์มตกนะเราเนี่ยต่อฮะ เนี่ยตัวเมื่อกี้ไอ้ผมชมพูยิงได้เอ้ย โดนเสียบ เอาดิเพื่อน มา โดนไป5-1แล้วนะโอ้โหโดนเสียบ เพื่อนเสียบกูกระเด็นเลยอ่ะเพื่อน มาโอเคครับหมดครึ่งแรก เรียบร้อย
ตายเฮีย
5-1ครึ่งแรกซัดไป5-1
เออ
เอาดิ โอเคครับมาต่อครึ่งหลังครับผมเปลี่ยนเอาทาจิมุไคลงมานะ นี่ผมชอบอวตารอะ ชอบอวตารทาจิมุไค ล็อกหลบหลบ บ๊อบ บ๊อบกาดิอุสอาร์ค เข้าเปล่ามึงว่าเข้าเปล่า นี่ต้องงัดท่าสามไม่ใช่แล้วบ๊อบอะ กาดิอุสอาร์ค มาแล้ว เฮ้ยท่าสาม <laughs> ไม่ใช่ได้ท่าหนึ่งเหรอโอ้ยบ๊อบจบแล้ว power shield ชิลไหมชิลไหม ชิล6-1แล้วนี่ power shield นี่ ชิลไป6-1แล้วนี่ เฮ้ยคิโดอะ ลองใช้คิโดหน่อย คิโดไม่ท่าภาษาเนี่ยใครวะโอ้ย โอ้โหล้ำหน้าอีกแล้วสองรอบแล้วล้ำหน้า มา นี่ คาเซมารุโอ้โหโดน คิโด วิ่งวิ่ง ถ้าภาษาใครวะคนเนี้ยคิโดภาษาใครวะ ไม่ คาเซมารุ เออไม่ได้เดี๋ยวไปหาฟูบุคิก่อนไอ้โคตรอืดอะ ฟูบุคิมานี่ สวย ยา มากูยิงไกลแค่นี้แหละยิงไกล ประมาณไกลๆมา Thunder Wizard สายฟ้าน้ำแข็ง เอาไม่ใช่ท่าสามเหรอท่าสามมึงสุดยอดแล้วนะท่าสามอ่ะ อ้าว <laughs> ชิวเปล่า7-1 <laughs> โอ้เกนดะเละเป็นขี้เลย เงียบกริบเลยเพื่อนผม
โอ้ย
เงียบกริบเลยโดนไป7-1อ่ะ อยากให้ยิงบ้างอ่ะไอตัวไอผมชมพูมันยิงได้นะ มาเอาพยัคฆ์คำรนก็ได้ มา Tiger Drive ในหนังอ่ะมันเรียกว่าพยัคฆ์คำรนนะ ว่ารับอยู่เปล่า
อืม
<laughs> มึงเสียงเศร้าจังวะเพื่อน
ไม่อยู่หรอก
ทำ <laughs> ไมมึงเสียงเศร้าจังวะ8-1อะ
ไม่อยู่หรอกกูว่า
8-1ยังเสียงเศร้าใช่ไหม8-1
ตายเลย
โดนไป8-1เสียงเศร้าเลยวะ
โย
มา นี่ตัวนี้ยิงได้ยิงได้นะ เออเนี่ยตัวนี้ก็ยิงได้ <laughs> ยังไม่เห็นมึงยิงเลยวะเอาปล่อยมึงยิงดีกว่ากดแช่เออ ยิงเลย อยากโดนยิงบ้าง
จะยิงแรงแค่ไหนล่ะ
ดะอักโอ้โห อันนี้มันก๊อปซันจิมาเลยนี่หว่า เคยเห็นหัดมารสยบฟ้าเปล่า เป็นสีฟ้าไง ฟ้าของแท้ไง เอ้า
ไม่อยู่
เอาเฮียเข้าได้ไงวะ
ไม่อยู่
มันยิงมึงยิงขั้นหนึ่งเองไม่ใช่เหรอ
มันเป็นไฟ
<laughs>
กับน้ำเหมือนแล้วนะ
เออ มึงยิงขั้นหนึ่งเองเหรอเอามึงไม่กดอ่ะ
แล้วทั้งสองไง
กดดิกดดิกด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 มากูยิงไกลดีกว่า อ่ะยิงตรงนี้แหละ อุ้ยจ่อเฮียสไลด์ไม่โดน อัคคีควงสว่าน เข้าเปล่าลูกนี้
ยิงกันกับสองมือ
มึงจะงัดท่าไหนมาใช้ฮะ
ท่าเดียว
<laughs> ไอ้เหี้ยจะงัดท่าไหนมาใช้ไม่มีท่าเลย
92ในเหี้ยโอ้ยเมื่อเช้าอ่ะ
<laughs>
92ในเหี้ย
92ของแท้
อ๋อ92จริงด้วย
เออมึงว่าถึง10โลกเปล่า
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงใช่ไหม ไอเด3ยิงได้นะตัวเมื่อกี้ เพื่อนมึงอะ อย่าเอ้ยเอ้ยเกือบล็อกหลบซ้ายขวาดูคิโดกู ล็อกหลบซ้ายขวาดูดิโอ้โหโอ้โห มา เอ้ยเหี้ยได้ไงวะ เอาแล้วไม่มีท่าประสานเหรอ เหี้ยกูเลี้ยงมาตั้งนานไม่มีท่าประสานเลยคิโดกู มา ซันจิมาหากูหน่อย ซันจิฮเกยามะ ซันจิมา อ้าว อันนี้มันมีท่าประสานใช่ป่ะท่าประสานกับใครวะ โอ้ยไม่ถึง10-0ด้วยว่ะเฮ้ยจะเอาให้ถึง10-0หน่อย แย่งหน่อยดีเท้าเทพฤทธิ์ เท้าเทพเท้าเทพ นี่เละเป็นโจ๊ก เฮ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยจะเอาให้ถึง10-0ไม่ถึงว่ะเพื่อนโอ้โห
โอ้ย
เอาล้ำหน้าวะ เฮ้ยเพิ่งหมดดี ขออีกลูกเดียวอ่ะขออีกลูกเดียวพอ อีกลูกเดียว โอ้โหหมดแล้ว9-2เพื่อน
แพ้เลย
เละจังวะเพื่อน9-2 โอเค
แพ้เลย
โอเคครับถ้าผมได้ <laughs> โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยว part หน้าจะมาเซอร์ไพรส์นะครับ ไป
จะไป
เซอร์ไพรส์เกมอะไรมารอดูนะครับแต่น่าจะสนุกครับเป็นเกมเนื้อเรื่องนะครับ
แพ้ตาย
โอเคครับขอบคุณครับ